ไทยเสื้อตาได้โลสั้นกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องชออาร์มฟ้าลั่นนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นกับ ROV อีกแล้วโอ้โห ROV อีกแล้วทุกคนวันนี้จะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปเลยครับคุณจุกกี้ไป <coughs> มาครับผมวันนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่เราจะเล่นวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคุณปู่กิลเดอร์โอ้โหตบมือครับเป็น เป็นตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ปรมาจารย์นะครับของเราเลยนะครับผมนี่คุณปู่กิลเดอร์นะครับผมนั่งแท่นบัลลังก์เลยนะครับดูดิโอ้ นั่งแท่นบัลลังก์เลยทุกคนโอ้โห มาเดี๋ยวเราก็จะเล่นคุณปู่กิลเดอร์กันนะครับผมของที่ผมออกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับสามารถนำไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ ฝั่งเราก็จะมีโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าจะเจอตึงหรือไม่นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมไป
Two hours later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะฮะเออเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเล่นกิลเดอร์ให้ดูนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จะบอกให้นะครับผมกิลเดอร์เป็นตัวที่เกมนะครับผมก็ยังต้นเกมถ้าผมเล่นกากเล่นไก่นะครับขออภัยทีนะครับผมแต่ว่า
มันยอดมาก
หลังเกมเนี่ยผมจะล็อกให้กับคุณจูบกีหรือว่าฟอเรนติโนนั่นเองนะครับผมให้เขาได้ลำแต่ว่าจะได้ลำหรือไม่ก็ดูเอานะครับผมฝั่งเขานะครับก็มีมูลาด นะครับโอ้โหเป็นตัวที่แบบ warp ได้ดีจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผมโอ้โห เราติดตามชมกันได้นะครับผม มาครับเข้ามาก็กดรองเท้ารถ C นะครับรถอะไรนะ รองเท้า ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมา skin หนึ่งแล้วก็ skin สองครับแล้วก็แล้วก็ skin สองนะครับผม ไว้ เอาเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยฟอร์เรนเปิดแล้วครับตอนนี้ฟอร์เรนเอาเลยฟอร์เรนเอาเลยเหรอโอ้ยใจเย็นฟอร์เรนโอ้ย อุ้ยใจเย็นครับฟอร์เรนโอ้โหฟอร์เรนเปิดครับตอนนี้ฟอร์เรนเอาได้เปล่าโอ้ย มูหลาดขึ้นไปข้างบนครับมูหลาดขึ้นไปข้างบน มูหลาดไปข้างบนมูหลาดไปข้างบนโอ้ยทิกซี่เอาไปแล้วครับผม โอ้ ยิงไปครับตั้มโอ้ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโดนโดน โอ้ยภาพแหลกขอไปดีครับเอาหูโดนยิงด้วยโดนยิงงี้ก็สวยดีครับโดนยิงงี้ก็สวยดีครับโดนล็อกไปหนึ่งทีโดนล็อกไปหนึ่งทีว่าไงว่าไงว่าไงครับเอาแล้วเอาแล้วล็อกครับล็อกล็อกล็อกสวยมากตอนนี้ลำโอ้ย ทิกซี่ก็ได้ไปนะครับผมโอ้โหนะครับมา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 เอามังกรกันนะครับช่วยกันเอามังกรโอ้โหฟอร์เรนได้มังกรครับผม โอเคครับผมขอ buff ฟ้าหน่อยนะครับโอ้โห ขอ buff ฟ้าหน่อยนะโอ้โห ขอ buff ขอ buff ยังไม่มีผมยังไม่มี ฮะ ได้ติดเหรอ โอ้ เอา อืมเจอมูหลาด warp มาเล่นนะครับผม โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิมูหลาดได้เปล่าเอ้ยเว้ยเอ้ยเว้ยฟอร์เรนได้หรือเปล่าเอ้ยเอาแล้วครับฟอร์เรนฟอร์เรน ฟอร์เรนโอ้ยฟอร์เรนได้นะครับมูหลาด อ๋อ เฮ้ยไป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 อย่าเอาเพื่อนกูเอออย่าตีเพื่อนกูอย่าตีเพื่อนกู เออ ตีเพื่อนกูตีเพื่อนกู เออสั่งสอนไปทุกคนโอ้ ไผเป็นไผไผเป็นไผ อืมไผเป็นไผไผเป็นไผโอ้ยโอ้โห โอ้ยมันมามาไงทุกคนโอ้โห โดนไปหน้าเกมไปเลยครับโอ้โห ให้ตายเถอะทุกคน เดี๋ยวรอล้างแค้นเดี๋ยวรอล้างแค้นอืม รอล้างแค้นมา เราจะล้างแค้นนะทุกคนอือ มาครับ มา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 เดี๋ยวเราล็อกให้ทุกคนตอนนี้ก็ได้เอาเอาเอาเออฟอร์เรน เอาเลย ผมได้นะครับโอ้ยผมได้แล้วทุกคน ได้เฉยโอ้โห ได้เฉย เอาแล้วครับอุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ได้มังกรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดแบบ ดูนะครับว่าจะเปิดยังไงโอ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงยิงยิงขึ้น ยิงขึ้น ยิงขึ้น เอาแล้วโอ้ยล็อกโคตรสวยครับจังหวะนี้อืมล็อกโคตรสวยจังหวะนี้ยิงมือสไนคาป้อมตุ้ม โอ้ยโอ้ยล็อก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 ยังไงพอเล่นเออมูหลาดเอาผมมาทุกคนโอ้ยโคตรสนุกโคตรสนุกครับเกมนี้โคตรสนุกอือยิงตุ้มติดติดติด ติดติดเออติดไปทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้ย เอาเอาเอานี่เคลื่อนที่ช้าเนี่ยครับทุกคน โอ้ยทุกคนโดนล็อกผิด ล็อกผิดโอ้ย ได้ไปครับได้ไปตอนนี้มูหลาดได้ไหมได้มูหลาดหรือเปล่าได้มูหลาดหรือเปล่า เอ้ย เอ้ยได้ได้ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมทุกคนเออ ช็อตเมื่อกี้โคตรสุดโอ้โหนี่เลยครับตายนอนตายตรงนี้เลยโอ้โห โคตรสุดนะครับเมื่อกี้มันฟุกหรือว่ายังไงเนี่ยโอ้โห โอ้ล็อกได้หนึ่งตัวครับตอนนี้ ล็อกได้หนึ่งตัวครับอืม นี่คือของนะครับผมก็ผ่านไป สี่นาทีนะครับผม ก็คือของนะครับเอาละครับตอนนี้ตอนนี้ว่าไงตอนนี้ว่าไงตอนนี้ว่าไง โอ้ยนัวมากครับตอนนี้โอ้ยนัวมากนัวมาก จริง โอ้ย ว่าไง ว่าไงครับว่าไงโอ้ยทิกซี่รัดผมอ่ะโอ้โอ้ยโอ้ยทิกซี่รัดว่ะโอ้อืมเออว่าไงเลือดน้อยด้วยน่ะโอ้ย เกือบแล้วนะน่าเกือบแล้วนะน่าอืม ทุกคน โอ้ มานาผมหมดนะทุกคนมานาผมหมด เดี๋ยวเอามานาก่อนทุกคน เอาแล้วครับ ตอนนี้ฟอร์เรนก็ลงมาที่เรียบร้อยครับโอ้โหฟอร์เรนฟอร์เรนมาไงจังหวะนี้ทิกซี่แตกแตกไหมโอ้โหไม่แตกครับ โอ้โหตามไม่ทัน โอ้ย ยิงพลาดยิงพลาด ยิงพลาดทุกคนยิงพลาด อืมนะครับผม อืมฟอร์เรนโดนปาดครับโดนมูลาดปาด เอาละ อืมยิงยิงยิง ยิง ยิงยิง ยิง ยิงดียิงดี ล็อกเรียบร้อยยังไงนี้ เล่งยิง ยิงโอ้ยโดนโดน อุ้ยเพื่อนโดนยิงไปทุกคน ยิง เอาแล้วครับปูฟอร์เรนมาช่วยแล้ว ขณะนี้ฟอร์เรนมาช่วยแล้วโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย นัวมากครับตอนนี้นัวมากนัวมากโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหมานาผมหมดแล้วทุกคน มานาหมดอีกแล้วอ่ะอืมยังไม่ได้มันเลยเออล็อกอีกเออเออ อืม ตอนนี้ติ๊กซี่ต้องกลับก่อนนะครับ ติ๊กซี่กลับก่อน ติ๊กซี่ต้องกลับก่อนนะถอยก่อนถอยก่อน โอ้ นะครับผม เดี๋ยวนำเลือดก่อนแล้วกันตอนนี้เอาเลือดก่อน ตอนนี้ป้อมเขาใกล้จะแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห จะยังไงจะยังไงเกมนี้จะยังไงผ่านไปเจ็ดนาทีสิบเจ็ดต่อสามครับ อื ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมโอ้ยยิงพลาดเหรอยิงพลาดเหรอยิงพลาดเหรอเออยิงพลาดเหรอยิงพลาดเหรอยิงพลาดเหรอโอ้ย หลาดอยู่ด้านในว่ะทุกคนเออล็อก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 แล้วล็อกแล้วเออ ล็อกมูหลาดอีกเออโอ้ย เอาแล้วเอาอีกเออ เออโอ้ยเอาป้อมเลยอื โอ้
เจ้าจอร์จ
ขอตบมือหน่อยครับ
มันยอดมาก
อ่าก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยเราเป็นที่ชนะนะครับผม คุณปู่มาเอ่อ คุณปู่กิลเดอร์ก็ได้ออกมาเต้นรำให้ดูกันนะครับผม ใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี ไปดูกันเลยครับผม จบเกมที่เรียบร้อยเราก็ชนะด้วยอ่ะเออ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ได้ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ฟอเรนติโนหรือคุณจูกีนั่นเองครับผมโอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเถ่าคนเดิม <laughs> จะหล่อไปไหนเนี่ยโอ้โห ใครได้เป็นคนที่สองนะครับผมไปดูกันเลย ด้านที่สองก็ได้แก่ คุณลุง คุณปู่กิลเดอร์คือตัวผมเองครับผมได้ที่สองนะครับผมแล้วก็เป็นทิกซี่ได้ที่สามนะครับโอ้โห ก็คือช่วยเหลือเพื่อนสิบสี่ฆ่าสามตายหนึ่งนะครับผมส่วนทิกซี่ฆ่าหกตายหนึ่งช่วยหกนะครับผมและส่วนฟอเรนนะครับผมฆ่าสิบเอ็ดตายหนึ่งช่วยสี่นั่นเองก็จะเป็นยี่สิบต่อสามนะครับผม ก็ผ่านไปเจ็ดนาทีโคตรเดือดทุกคนโคตรเดือดสำหรับวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ใครอยากเอาไป ทดสอบอยากเอาไปเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไปใช้ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ของของของอันนี้นะครับผม ของสุดท้ายของ กิลเดอร์นะครับตัวที่ผมเล่นก็เป็นสมุดเขียวนะครับของเวทนะครับผมโอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกกำลังใจในการเล่นในครั้งนี้นะครับผมพอตอนนี้ก็ ไปก่อนครับผมสวัสดีสวัสดีครับ ไป